ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทาน
สวัสดีลูกๆนักเรียนที่รักทุกๆคน ตลอดระยะเวลา สามสิบเจ็ด ปีที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ วิชาชีพครู และครูมีความ ภูมิ ภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้อบรมสั่งสอนนักเรียนทุกๆคน เพื่อให้เติบโต ไปเป็นคนดีของสังคม และมีความรับผิดชอบในหน้าที่ของตนเอง สุดท้ายนี้ ครูก็ขอคุณพระศรีอำนาจรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงคุ้มครองลูกๆทุกคน นะขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็สมหวัง ดังใจหวัง ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ สมใจหวัง ขอบคุณค่ะ
เรียนท่านผู้อำนวยการ ท่านรองผู้อำนวยการ บุคลากรโรงเรียนกำแพงทุกท่าน และสวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้คุณครูกัสมนแสงสิทธิกุลชัย มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมากล่าวคำอำลา เนื่องในวาระการเกษียณอายุราชการ แต่เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้ครูไม่สามารถ มากล่าวคำอำลากับนักเรียนได้ที่โรงเรียน จึงต้องอาศัยโซเชียล ในการสื่อสารนะคะ ครูเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนกำแพง ซึ่งเป็นสถานที่ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ ประสบการณ์ต่างๆให้ครู จนกระทั่งครูประสบผลสำเร็จในชีวิต และได้กลับมารับราชการครูที่นี่ ในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก ไม่เคยได้ย้ายไปไหนเลย จนกระทั่งเกษียณอายุราชการรวมเวลา สามสิบแปด ปี ตลอดระยะเวลาอันยาวนานที่ครูได้ทำหน้าที่ของความเป็นครู ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจเสียสละ อบรมสั่งสอนลูกศิษย์ ให้เป็นคนดีของสังคม สามารถออกไปสู่สังคมได้อย่างมีความสุข เป็นความประทับใจและภาคภูมิใจของครูเป็นอย่างมาก เมื่อได้เห็นลูกศิษย์มีหน้าที่การงานที่มั่นคง มีชื่อเสียงโด่งดังในสังคมก็มากมาย แต่แล้วก็ถึงวันเวลาที่ต้องวางพายแล้ว คือวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ ทำให้ครูรู้สึกใจหาย เสียดาย ที่จะต้องสิ้นสุด การทำหน้าที่ของความเป็นครู ถึงอย่างไรก็ตาม ครูจะระลึกถึงและจดจำ ความรักความอบอุ่น ความผูกพันที่มีต่อกันของโรงเรียนกำแพงและนักเรียนที่มีต่อครู ตลอดไป และ ถ้าหากมีสิ่งหนึ่งประการใดที่ครูกัสมนแสงสิทธิกุลชัย จะพอช่วยเหลือได้ครูเต็มใจและยินดีเป็นอย่างยิ่งขอให้บอกกล่าวและส่งข่าวถึงกันนะคะ ก่อนจากกันนี้ครูจะขอฝาก สิ่งเตือนใจเล็กน้อยก็คือ ถ้านักเรียนมีความตั้งใจมุ่งมั่นเพียรพยายามสิ่งสิ่งที่เราตั้งหวังตั้งใจไว้หวังไว้จะประสบผลสำเร็จทุกประการ และอีกอย่างหนึ่งก็คือสิ่งที่จะปกป้อง ภัยอันตรายทั้งหลายของเราก็คือเราต้องเป็นผู้รู้บุญคุณคน รู้ตอบแทนผู้มีพระคุณ จะทำให้ชีวิตเราประสบผลสำเร็จ และรอดพ้นจากปัญหาอุปสรรค ต่างๆได้อย่างราบรื่นค่ะ สุดท้ายนี้ ครูขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ท่านขุนศรีขุนอานนท์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาโรงเรียนกำแพงขอให้ช่วยดลบันดาลให้บุคลากรโรงเรียนกำแพงทุกคนและนักเรียนทุกคน มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง และมีความสุขความเจริญทุกๆคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ลูกๆนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้ คุณครูสมคิดแสงอรุณ ขอถือโอกาส มาขอบใจ และกล่าวคำอำลา ลูกๆนักเรียนทุกคนทุกระดับชั้น ในวันที่ครูจะได้พักผ่อน หยุดการปฏิบัติหน้าที่ราชการที่โรงเรียนกำแพงแห่งนี้ ในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา โรงเรียนกำแพงได้จัดงานแสดงมุทิตาจิตให้กับคุณครู ได้กราบลาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำโรงเรียน และได้กราบลาคณะครูและบุคลากรทุกท่านที่หอประชุม ถ้าสถานการณ์ ใน สภาวะที่เป็นปกติไม่มีโรคระบาดโควิด สิบเก้า คุณครูก็คงได้กล่าวอำลาลูกๆนักเรียน ที่หน้าเสาธงอย่างพร้อมหน้าพร้อมตากัน นับต่อจากนี้ไป ลูกๆนักเรียนก็คงจะไม่ได้ยินเสียงคุณครูสมคิดแสงอรุณ ที่ทำหน้าที่ ประชาสัมพันธ์ของโรงเรียน ในน้ำเสียงที่บอกว่า ขออภัย คุณครูที่กำลังสอน นักเรียนที่มีรายชื่อต่อไปนี้ ขอให้มาพบผู้ปกครอง ที่ห้องประชาสัมพันธ์ ในเวลานี้ครับ แล้วก็คงจะได้ยินคุณครูท่านใหม่ ที่จะมารับหน้าที่สานต่องานนี้ต่อไป ในวาระ ที่คุณครูจะเกษียณอายุราชการ ครบหกสิบปีออกไป คุณครูสมคิดแสงอรุณ ไม่มีอะไรที่จะมอบให้กับลูกๆนักเรียน มีแต่ ส่งคำอวยพรให้ลูกๆนักเรียนทุกคน ให้เป็นเด็กดี มีสัมมาคารวะ กตัญญูรู้คุณต่อบุพการี พ่อแม่ครูบาอาจารย์และผู้มีพระคุณแก่เรา ขอให้ลูกๆนักเรียน จงมีสุขภาพ ที่แข็งแรงสมบูรณ์ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ผ่านพ้นจากพยานอันตรายใดๆทั้งปวง ท้ายนี้ ก็ขอให้ลูกๆนักเรียนจงประสบแต่ความสุขความเจริญ มีอนาคตที่สดใส ในหน้าที่การงานตามที่ลูกนักเรียนได้มุ่งหวังดั่งใจทุกคน ครูขอส่ง และเป็นกำลังใจให้ลูกๆทุกคนชาวม่วงเหลืองของเราจงโชคดีมีชัยตลอดไปครับ รักนะทุกๆคนจากครูสมคิด สวัสดีครับ
สวัสดีลูกๆนักเรียน คุณครูสถิตพงษาปาน ครูโรงเรียนกำแพง วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ วันนี้ครูดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาแสดงความรู้สึก ผ่านไปทางลูกๆนักเรียนทุกคน ลูกๆนักเรียนทุกคนครับคุณครูได้ทำหน้าที่ในการให้ความรู้ อบรมสั่งสอนเสียสละ เป็นตัวอย่างที่ดีต่อเพื่อนครู และลูกๆนักเรียนทุกคน บัดนี้คุณครูได้เดินทางมาถึงเส้นชัยที่สง่างามของคำว่าครู ในการเกษียณอายุราชการ หกสิบ ปี สู่ความสำเร็จในครั้งนี้ ขอบใจลูกๆนักเรียนทุกคนที่ได้ร่วมเดินทางมาด้วยกัน ถึงแม้เส้นทางนั้นจะมีปัญหาและอุปสรรคมากมาย แต่เราก็ได้ร่วมเดินทางกันมาต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคต่างๆในการจัดการเรียนการสอน ให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ถ้าสิ่งหนึ่งประการใด ที่คุณครูได้ล่วงเกินลูกๆนักเรียน ด้วยคำพูดที่ไม่ดี หรือการกระทำต่างๆ ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อความรักและห่วงใยลูกๆนักเรียนทุกคน ครูจึงขอกล่าวคำว่าขอโทษลูกๆนักเรียนทุกคนด้วย ท้ายสุดนี้ ขออ้างอิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงช่วย นำพาปกป้องคุ้มครอง ลูกๆนักเรียนทุกคนชาวม่วงเหลือง ให้ประสบโชคดีคิดและหวังสิ่งใด จงสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการขอบคุณครับ